เอาละครับผมก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาพบเจอกับผมแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันกับช่องคนรักพระแห่งนี้หลังจากที่มีข่าวเรื่องราวของการรับซื้อเหรียญ1 บาทปี 61 นะครับปี 2561 เอาไว้ในราคาสูงนะครับสูงไปจนถึงหลักหมื่นบาททีเดียวว่าแต่เป็นเหรียญแบบไหนกันเรามาชมเรื่องราวนี้พร้อมๆกันเลยครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับมีเพจทาง Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC นะครับโพสต์ข้อความว่าแชร์ด่วนรับซื้อจริงจ่ายสดนะครับเหรียญ1 บาทรัชกาลที่ 10 รุ่นใหม่ในปี 2561 นี้รับซื้อราคาเหรียญละ 8,000 บาทถึง 10,000 บาททางร้านได้ระบุไว้ว่าเหรียญ1 บาทรัชกาลที่ 10 ที่ประกาศรับซื้อต้องเป็นเหรียญที่ปั๊มผิดพลาดเท่านั้นนะครับแบบปกติก็ยังมีราคาตามหน้าเหรียญซึ่งก็ไม่มีราคาการรับซื้อประการใดเนื่องจากจำนวนการผลิตค่อนข้างมากเลยรับซื้อไม่ได้ให้เพื่อนๆสังเกตเหรียญที่เพื่อนๆมีจะเห็นได้ว่าจะมีด้านหน้าและด้านหลังซึ่งก็ปกติดีไม่มีอะไรแปลกประหลาดแต่เหรียญที่ทางร้านรับซื้อนั้นนะครับไม่ใช่พระเศียรเอียงหรือไม่ใช่พระเศียรตรงแต่กลับเป็นเหรียญที่ปั๊มไม่ติดทางร้านก็ย้ำว่าสำหรับเหรียญที่ปั๊มไม่ติดจริงๆจะมีน้ำหนักเท่ากับเหรียญปกติทั่วไปนะครับซึ่งเราสามารถพิสูจน์ได้ที่น้ำหนักโดยเหรียญที่รับซื้อนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่มีแต่ด้านหัวด้านก้อยไม่มีนะครับหรือเหรียญที่มีแต่ด้านก้อยด้านหัวไม่มีทางร้านให้ราคาไว้ที่ราคา 8,000 บาทถึง 10,000 บาทนะครับแล้วเขาก็ย้ำว่าซื้อจริงแน่นอนขอแค่มีดังที่เขาต้องการและสิ่งที่พิสูจน์ได้ก็คือมีคนนำไปขายให้เขาหลายเหรียญแล้วด้วยนะครับสำหรับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC และที่สำคัญสำหรับคนที่มีเป็นคู่เลยนะครับสำหรับคนที่มีเหรียญเฉพาะด้านหัวแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งมีเฉพาะด้านก้อยนะครับรับซื้อสูงสุดที่ราคา 20,000 บาทซึ่งก็เป็นราคาที่สูงเอาการเลยทีเดียววันนี้กระผมคนรักพระขอฝากเพื่อนๆด้วยนะครับใครชอบเรื่องราวแบบนี้ประการใดก็ฝากไปที่ปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณข้อมูลดีๆจากแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC เอาไว้พบเจอผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ